สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาเป็นซีรีส์ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะที่เอฟทำว่าถ้าเอฟเลือกกระเป๋า Chanel ได้1ใบเอฟจะเลือกอันไหนเก็บไว้ หรือเป็นอันไหนอย่างเดียวที่ซื้อซ้ำนะคะ ก็ในคลิปนั้นเอฟได้บอกไปแล้วเนาะว่ามันจะทำเป็นซีรีส์ <laughs> คือมันมีหลายยี่ห้อที่เอฟชอบไงแล้วก็แต่จริงๆมันก็มียี่ห้อหลักอยู่ไม่กี่ยี่ห้อหรอกเนาะซึ่งยี่ห้อที่เอฟจะหยิบยกมาวันนี้ก็คือ LOUISVUITTON นั่นเองค่ะ ซึ่งกระเป๋า LOUISVUITTON ที่เอฟคิดว่าแบบจะซื้อซ้ำอ่ะ เอาจริงนะ มันมีอยู่2ใบทุกคน มันเป็น choice อยู่2ใบ แล้วก็แบบเป็น choice ที่เอฟรู้สึกว่าตัดสินใจยากมากเลยอ่ะ แบบจริงจังมาก <laughs> อย่างกับมันจะเกิดขึ้นจริง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเอฟเลือกใบไหนอ่ะ มันแปลว่าเอฟแบบต้องชอบมันจริงๆ ต้องแบบว่าซื้อกลับมาใบเดียวได้มาจริงๆอะไรเงี้ย คือต้องแบบมีความกระบวนการคิดจริงจังกับมันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยเลือกยากจัง ตอนแรกอ่ะบอกเลยนะมีอยู่2 choice นะคะ ก็คือตัวคงทุกคนคงพอเดาได้ ถ้าเกิดเป็นแฟนช่อง F น่าจะพอเดาได้เพราะ F อวยน้องคนนี้มาตลอด นั่นก็คือตัว Alma BB นะ ที่ F แบบว่าชอบมากเป็น forever bag มีการแบบขายไปแล้วก็จริง แต่ก็ซื้อกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็นตัว Pochette Accessoire หรือ Pochette Accessory นะ ในลายน้องเชอรี่ของ F นั่นเองนะคะ ก็ตอนแรกลังเลมากเลยว่าแบบเฮ้ยยังไงดี 2ใบนี้ชอบพอๆกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ตัดสินใจมาแล้ว เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นน้องคนนี้นะ ซึ่งน้องที่เลือกมานั่นก็คือ ตื่นเต้น 1 2 3 จึงนี่ <laughs> ไม่ผิดโผใช่ไหม <laughs> เป็นน้อง Alma BB นะคะ ในลายอัน Damier Ebene นั่นเองนะ เป็นใบที่เอฟคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอฟสูญเสีย <laughs> คอลเลกชันของ F กระเป๋าของ F ทั้งหมดเนี่ย LOUISVUITTON ใบเดียวที่ F จะเลือกซื้อกลับมาเนี่ย ถ้าเกิดเลือกซื้อได้แค่ใบเดียว ก็คือน้อง Alma BB นั่นเองค่ะทุกคนนะ เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ไม่ได้เลือกตัว Pochette Accessoire เนี่ย เพราะว่า F รู้สึกว่าส่วนหนึ่งอ่ะ F ชอบตัว Pochette Accessoire ของ F เนี่ย ตรงที่มันเป็นลายเชอรี่ทุกคน คือถ้ามันไม่ได้เป็นลายเชอรี่ F ก็ไม่ค่อยได้สนใจมันตั้งแต่แรก แต่ว่าหลังจากที่ได้มาเนี่ย คือลองใช้แล้วมัน work ไง เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกันระหว่างความแบบว่าสนใจในครั้งแรกเลยอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่มีความเป็นเชอรี่อ่ะ ถ้าเกิดเป็น monogram เฉยๆอ่ะ เอฟก็รู้สึกว่า เอฟจะอินเอียงไปทางตัว Alma BB มากกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็เลยในที่สุดก็ได้เลือกเป็นน้อง Alma BB มา ซึ่งถามว่า จะต้องมาพูดถึงข้อดีข้อเสียอีกไหมก็คงไม่แล้วนะ เพราะว่าเอฟเคยทำรีวิวไปแล้วเนาะแต่ว่า ในคลิปนี้ก็อยากจะมาพูดว่า เพราะอะไรถึงเลือกน้องคนนี้มากกว่าตัว Pochette Accessoires นั่นเองนะคะ คือนอกจากความที่ Pochette Accessoires มันเป็นลายเชอรี่ใช่ไหมซึ่งมันแบบดึงดูดเอฟมากขึ้นอีกนิดนึง ทำให้แบบว่าลังเลนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าจริงๆแล้วเอฟรู้สึกว่าน้องคนนี้มันใช้ได้หลากหลายโอกาสมากกว่าทุกคน เพราะว่าน้องมาพร้อมกับสายยาว ซึ่งยาวเกินไป <laughs> ใช่ สายยาวที่ยาวเกินไป ยาวเกินความจำเป็นนะ จนต้องไปซื้อสายมาเนี่ยเสียตังค์ซื้อสายเพิ่มมาเนี่ยให้มันปรับระดับได้เนี่ยนะคะ ก็น้องมาพร้อมกับสายยาวที่สามารถถอดออกได้พูดอย่างนั้นดีกว่านะ เราสามารถเปลี่ยนสายใช้ได้ ฉะนั้นในความคล่องตัวเนี่ยน้องคนนี้ก็คือชนะเลิศกว่านะคะ โดยที่ตัว Pochette Accessoires เนี่ยมันก็เขาเรียกว่าเอาสายยาวมาใส่ก็ได้เนาะ แต่น้องคนนี้สายยาวมันมาด้วยแต่แรกไงไม่ต้องซื้อเพิ่มไง คือถ้าเรารับความยาวได้เนี่ยมันไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ฉะนั้นตัวเนี้ยเอฟก็เลยมองว่า Alma BB ได้เปรียบในข้อนี้ในเรื่องของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัวสะพายไหล่ cross body หรือว่าจะคล้องแขนก็ได้ นะคะทำให้เอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยถ้ามีอยู่1ใบเนี่ยมันใช้ได้ครอบคลุมทุกโอกาสมากกว่านะคะ แล้วก็จุดที่2ก็คือเมื่อเทียบกันแล้วอ่ะตัวเนี้ยมันใส่ของได้เยอะกว่า นี่อันนี้เอฟเอาให้ดูก่อนว่าตอนนี้เอฟใส่อะไรไว้บ้างนะ นี่เป็นแบบนี้มันใส่ของได้ครบๆเลยทุกคน คือถามว่า Pochette Accessoires มันใช้ได้ครบไหม มันก็ครบประมาณนึง แต่ว่าทุกคนจะเห็นว่าวันนี้เอฟพกแบตสำรองด้วย นี่สีม่วง แบตสำรองอันนี้ แล้วก็ไอตัวกระเป๋าใส่ AirPods ของ F เนี่ย ไอตัวเคส AirPods เนี่ยค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดู ซึ่งถ้าไปใส่ใน Pochette Accessoires เนี่ย ตัวเคส AirPods อันขนาดนี้มันใส่แล้วมันจะไม่ได้ละ <laughs> ใช่ มันไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็น Alma BB เนี่ย คือใส่ไปแล้วก็ยังเหลือที่อยู่ ใส่กุญแจรถก็ยังได้อีก ใส่แว่นกันแดดก็ยังได้อีก เพราะว่าทุกวันนี้แดดแรงมากแม่ แดดแทบจะทะลุไปถึงแก่นกะโหลกแล้วเนี่ย เอาจริงๆนะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นใบเดียวเนี่ยน้องคนนี้มันครอบคลุมการใช้งานมากกว่านะคะ เพราะว่าใบที่แล้วอ่ะตอน Chanel F ก็เลือก Wallet on Chain แล้วใช่ไหม ซึ่งมันใส่ของได้น้อย ฉะนั้นพอเป็น Louis Vuitton F ก็เลยอยากเลือกอันที่มันใส่ของได้เยอะขึ้น นั่นก็คือน้องคนนี้นั่นเองนะคะ ก็ชอบมากๆเลยสำหรับน้องคนนี้ แล้วอีกจุดนึงเนี่ยที่ทำให้รู้สึกว่าอยากเลือกน้องคนนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาสะพายอ่ะเวลาสะพายนะเขาเรียกว่าไงดีอะสมมุติเวลาคล้องแขนหรือเวลาแบบสะพายไหล่อะไรอย่างเงี้ย มันจะเห็นน้องแบบเนี้ย ซึ่งน้องคนนี้มันจะโดดเด่นขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าอย่างตัว Pochette Accessoires F อะไม่ได้ใส่สายยาวใช่ไหม และ F ก็จะแบบไม่ได้ cross body ด้วย F จะสะพายแบบว่าติดไหล่อย่างนี้ แล้วก็หนีบไว้ ฉะนั้นน่ะเวลาใช้งานจริงๆอะกระเป๋ามันจะไม่ค่อยโดดเด่น <laughs> ใช่ เป็นเหตุผลไหม ไม่รู้ แต่ของ F ก็รู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลนะ แต่ว่าน้องคนนี้เวลาสะพายมันก็จะเห็นไง มันเห็นแบบจังๆเลยว่านี่คือ Alma BB นะ อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันหนีบอยู่ที่จุกุยแลอะทุกคน เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเราก็ไม่รู้เนาะ ซื้อใช้กระเป๋าแพงทั้งทีอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แถๆว่าเกี่ยว <laughs> ซึ่งจริงไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า นะคะ ก็นั่นแหละ ใบเนี้ยเป็น choice ที่เอฟเลือกมาแล้วคิดว่าเลือกไม่ผิดนะคะ ก็ชอบมากๆเลยนะสำหรับตัว Alma BB ใครที่มองหาหลุยส์วิตตองแบบว่าใบแรกใบเดียวใช้คุ้มๆอะไรเงี้ยเวลามีใครมาถามเอฟเนาะว่าถ้าเกิดแบบว่าหลุยส์วิตตองแบบสักใบหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบงบไม่ได้เยอะมากเอฟก็ยังแนะนำน้องคนนี้อยู่ยังอยู่ในราคาที่แบบเอื้อมถึงอ่ะคือของมือหนึ่งเนี่ยมัน 57,000 ใช่ไหมมันก็แพงแหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสอะหามือสองเนี่ย 30,000 กว่าหรือแบบ like new แบบว่าเกือบ 40,000 อะไรเงี้ยก็มีนะคะ ก็ลองดูได้เอฟว่ายังเป็นราคาที่ make sense สำหรับกระเป๋าใบหนึ่งที่มันมีความน่ารักตะมุตะมิ มีความเป็นไอคอนนะ แล้วก็มีความที่ใช้งานได้หลากหลายนะคะ ก็เป็นน้องที่คุ้มมากๆนะ ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับใบนี้นะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับท่านไหนที่แบบว่าคิดว่าหลุยส์วิตตองใบไหนใบเดียวที่อยากจะมีหรืออยากจะซื้อกลับมา หรือคิดว่า ใช้อยู่แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ยเราจะซื้อกลับมาทันทีเนี่ยเป็นใบไหนก็ลองมาแชร์กันที่ comment section ด้านล่างได้นะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่องเอฟด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ